ปัจจุบันนักเรียนและเยาวชนรุ่นใหม่กว่า ยี่สิบสาม ล้านคน ให้ความสนใจในอาชีพการเกษตรลดลง ต่างหันเหเข้าสู่ภาคอุตสาหกรรมและความบันเทิงเพิ่มขึ้น โรงเรียนอนุบาลโนนคูณมีความห่วงใยว่าอนาคตของประเทศไทยอาจขาดแคลนเกษตรกรที่มีศักยภาพที่จะช่วยขับเคลื่อนการพัฒนาระบบผลิตสินค้าเกษตรและอาหารของไทย ดังนั้นจึงจำเป็นต้องเร่งส่งเสริมและกระตุ้นให้นักเรียนและเยาวชนรุ่นใหม่ ตระหนักถึงความสำคัญของอาชีพเกษตรผ่านกระบวนการ กลุ่มยุวเกษตรกร พร้อมติดอาวุธทางปัญญาให้กลุ่มยุวเกษตรกร ถือเป็นการเตรียมความพร้อมเพื่อก้าวขึ้นสู่การเป็นเกษตรกรมืออาชีพ โรงเรียนอนุบาลโนนคูณโนนค้อวิทยาคารได้จัดตั้งกลุ่มยุวเกษตรกรโรงเรียนขึ้นในวันที่ ยี่สิบ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด จนถึงปัจจุบัน ขณะนี้มีสมาชิกยุวเกษตรกรทั้งหมด แปดสิบสอง คน กรรมการที่ปรึกษา สิบสอง คน ครูที่ปรึกษา หนึ่ง คน กิจกรรมสภายุวเกษตรกรโรงเรียนอนุบาลโนนคูณ เป็นกลุ่มยุวเกษตรกรที่จัดกิจกรรมบูรณาการกับหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ด้วยหลักธรรมาภิบาล เพื่อพัฒนานักเรียนให้เป็นคนที่สมบูรณ์ มีคุณธรรม จริยธรรม มีปัญญา มีความสุข มีความเป็นไทย โดยพัฒนาการใช้เกต กระมล กร และนายอย่างสมดุล สร้างศักยภาพในการศึกษาต่อ ประกอบอาชีพ และเพิ่มรายได้ โรงเรียนอนุบาลโนนคูณ ภายใต้วิสัยทัศน์ของกลุ่มยุวเกษตรที่ว่า สร้างยุวเกษตรกรให้เป็นเกษตรกรในอนาคตของประเทศไทย โดยมุ่งปลูกจิตสำนึกให้ยุวเกษตรกร มีทัศนคติที่ดีต่ออาชีพเกษตรกรรม ขณะเดียวกันยังมุ่งสร้างแรงจูงใจ สร้างภาพลักษณ์ใหม่ และขยายโอกาสให้นักเรียนเข้ามามีส่วนร่วมในกระบวนการยุวเกษตรกร พร้อมสนับสนุนการพัฒนาเยาวชนเกษตร อย่างต่อเนื่อง และมุ่งพัฒนายุวเกษตรกร ให้เป็นเกษตรกรรุ่นใหม่แบบมืออาชีพ มีคำขวัญประจำกลุ่มคือ สุขใจในวิถีพอเพียง ใช้หลักปรัชญาในการทำงานว่า อยู่อย่างพอเพียง เป็นการดำเนินกิจกรรมที่มีประโยชน์ในการวางรากฐานการพัฒนาชีวิตของสมาชิก มุ่งเน้นให้นักเรียนเป็นสมาชิกได้เรียนรู้พร้อมกับการปฏิบัติ เพื่อให้เกิดทักษะกระบวนการที่จะนำไปประกอบอาชีพการเกษตรในอนาคต และการมีรายได้ระหว่างเรียน พร้อมทั้งพัฒนาให้เป็นผู้นำด้านการเกษตรในอนาคตอีกด้วย กิจกรรมการดำเนินงานได้แก่ การเลี้ยงปลาและขยายพันธุ์ปลา การเลี้ยงเป็ดพันธุ์ไข่ การเลี้ยงไก่พันธุ์เนื้อ การเพาะเห็ดนางฟ้าภูฐาน การเลี้ยงกบ การทำปุ๋ยหมักและน้ำหมักชีวภาพ การปลูกพืชผักสวนครัวปลอดสารพิษ ขยะรีไซเคิล สหกรณ์ออมทรัพย์ การเลี้ยงหมู การเลี้ยงวัวควายเพื่อการเรียนรู้ เมื่อยุวเกษตรกรรวมกลุ่มกันแล้ว จะก่อให้เกิดกระบวนการการมีส่วนร่วม สร้างภาวะผู้นำ มีสมาชิกยุวเกษตรกร มีการร่วมกิจกรรมทางการเกษตร ทั้งภาคทฤษฎีและภาคปฏิบัติ ทั้งยังมีกฎระเบียบกลุ่ม และการดำเนินกิจกรรมเพื่อสร้างรายได้ โดยเน้นให้ยุวเกษตรกร เรียนรู้จากการทำจริง และทำให้ดียิ่งกว่าดีที่สุด ซึ่งถือเป็นคำขวัญประจำในใจของยุวเกษตรกร นอกจากนั้นยังส่งเสริมให้มีการเชื่อมโยงเครือข่ายยุวเกษตรกร เพื่อแลกเปลี่ยนเรียนรู้ระหว่างกันด้วย นอกจากนั้น กลุ่มยุวเกษตรกรกลุ่มนี้ยังได้พัฒนาสมาชิกให้รู้จักหน้าที่การช่วยเหลือสังคม การใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ โดยการรวมกลุ่มปลูกต้นไม้ในที่สาธารณะให้ชุมชนน่าอยู่ โดยยึดหลักวิถีพอเพียง ประกอบการดำเนินกิจกรรมของกลุ่ม ในการเรียนรู้ของกลุ่มยุวเกษตรกรโรงเรียนอนุบาลโนนคูณ ยังมีคติในการเรียนรู้ ที่สมาชิกทุกคนยึดถือ เราเรียนรู้ด้วยการฝึกหัด เราปฏิบัติเพื่องานการศึกษา หาเลี้ยงชีพเพื่อชีวิตวัฒนา ใช้วิชาบริการงานสังคม จากที่กล่าวมา จึงส่งผลให้กลุ่มยุวเกษตรกรกลุ่มนี้ ได้รับคัดเลือกให้ได้รับรางวัลชนะเลิศระดับจังหวัดศรีสะเกษ ในวันนี้จึงเป็นดัชนีตัวบ่งชี้ถึงการบริหารจัดการอย่างเป็นมืออาชีพของผู้บริหาร และคณะครูของโรงเรียนอนุบาลโนนคูณ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาศรีสะเกษเขตหนึ่ง จึงไม่ใช่เป็นเพียงแบบอย่างกลุ่มยุวเกษตรกร แต่ยังเป็นวิสัยทัศน์การบริหารการจัดการศึกษาที่สังคมไทยในปัจจุบันพึงประสงค์ อันเป็นการวางรากฐานในการศึกษาระยะยาว เพื่อประชาคมฐานเศรษฐกิจพอเพียงอย่างมั่นคงและยั่งยืนสืบไป